วันนี้นะครับผมก็อาบน้ำให้กับนางพม่านะครับ <laughs> นี่นางพม่า โตเป็นสาวแล้ว นางพม่า ไอคนล่างนี่ลาว <laughs> หมานี่ชื่อพม่า อาบน้ำเที่ยงๆนะครับ ไปบุกลุยมา บุกลุยในป่ามาเห็บเยอะมากเลย มาทั้งตัวเลย เห็บทั้งตัวเลย เสร็จแล้วทีนี้เรื่องของเรื่องนี่คือน้องชอบมาเล่นด้วย นี่ <laughs> ชอบมาเล่นด้วยกับหมาตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เห็บกัดเต็มตัวหมดเลย เพราะฉะนั้นนี่คือก่อนจะอาบน้ำให้ลูกต้องอาบน้ำให้หมาก่อน อาบน้ำหมาเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำลูกถึงจะมาเล่นกันได้ ทีนี้มันถ้าเราอาบน้ำแต่อาบแต่น้ำลูกไม่อาบน้ำให้หมานี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ลูกมาเล่นนี่ก็ มันเห็บมันขึ้นเต็มตัวหมดนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คืออาบแล้วต้องอาบทั้งหมาทั้งคนนะครับ นี่ ดื้อด้วย ตัวนี้ดื้อด้วย เหมือนกับไอสีนินเลย ดื้อ ไอตัวนี้นี่ดื้อ ไอสีนินก็ดื้อเหมือนกัน กับเพื่อนนี่ชอบรังแก แต่ตัวนี้นี่ดื้อ ดื้อตามภาษาของเขา นี่ พอล่ามนี่ล่ามพอไม่ล่ามตั้งไว้พอไม่มีใครนี่แบบว่าร้องเถื่อนหมดอ่ะพี่เนาะ ร้องเถื่อนหมดเลย ร้องเสียงดัง แต่ถ้ามีคนนี่ไม่เป็นไร หรือว่าเขาจะเหงาก็ไม่รู้ นางพม่า <laughs> เอามาอาบน้ำหมาเสร็จก็มาอาบน้ำคนกันต่อ ฮะ อาบน้ำคนต่อไหม ฮะ อาบต่อไหม ตักอะไรขึ้นไปเล่นอีกแล้ว ตักอะไรขึ้นไปเล่นอีกแล้ว อามาติน นี่ ดูพี่น้อง หอยขม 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 ไอภาษาบ้านๆ นะครับ ภาษาบ้านๆ เขาเรียกหอยขมนะครับผม ภาคใต้นี่เขาเรียกหอยขม ก็มาแวะที่ตลาด ผมเห็นหอยพอดีนะครับ เห็นหอยขมนะครับ อยากกินมากเลยนะครับ ผมก็ซื้อมาตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ใส่น้ำตั้งไว้นะครับ ให้มันคายขี้ก่อน แล้วค่อยจัดการเย็นนี้นะครับผม ก็แกงหอยขมนะครับผม ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนนี่คงชอบเมนูนี้มากเลยนะครับผม เมนูแกงกะทิหอยขมนะครับ แกงอย่าให้มันเผ็ดเกินไปนะครับผม ไม่งั้นนี่มันเวลาเราดูดหอย <laughs> เวลาเราดูดหอยนะครับพี่น้อง มันจะเผ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออย่าให้มันเผ็ดเกินไปนะครับผม มันจะกินอร่อยนะครับ นี่ดูพี่น้องดู ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ ของเล่นนี่เอามาแช่น้ำ มาแกะพังหมดแล้ว ถ่านก้อนหนึ่งหลายบาทเลย ดู พังหมดแล้ว นี่ ดูอ่ะ แกะออกเป็นชิ้น เป็นชิ้น เป็นชิ้น โตขึ้นสงสัยอยากจะเป็นช่างแน่เลย นายช่างมาร์ติน นายช่าง <laughs> ดู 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 เฮ้ย ไม่ได้ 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 เอาไปแช่ไม่ได้ เออ จะเอาไปแช่น้ำไม่ได้ แช่น้ำอ่ะ รถมันพัง เข้าใจบอ ฮะ เออ หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาเลย เออ เอา หยิบขึ้นมาอีก หยิบขึ้นมาอีก เออ หยิบขึ้นมาอีก เออ ฟังภาษากลางรู้เรื่องว่ะ เออ เข้าท่า เข้าท่า เออ นี่ ตัวนี้ก็ซนนะครับ ตัวนี้นี่ ซน ตัวนู้นก็ซน ตัวนี้ก็ซน ตัวนี้ก็ซน <laughs> คู่บัดดี้ เออ ซนทั้งสองตัวเลย เออ แต่ตัวนี้นี่เรียกตัวไม่ได้นะ เรียกตัวไม่ได้ เออ <laughs> ดูอ่ะ ติน มาติน มาติน ดู ไม่สน พี่น้องไม่สน ไม่สนใจ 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 โกรธ โกรธ ผมเอาอันนี้เข้ามา ก็เอาไปแช่น้ำ ซื้อไอ้รถไฟให้เมื่อกี้ <laughs> เอามาแช่น้ำได้แล้ว เออ เก็บเร็ว เก็บขึ้นมาเร็ว เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมา ตั้งไว้ตรงนั้นแหละ มีอีก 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 เก็บขึ้นมาเร็ว เร็ว ไม่ได้เก็บหอย นี่เก็บรางรถไฟนี่ เก็บรางรถไฟ เอา เก็บขึ้นมา เร็ว เร็ว เอา เอา ทิ้ง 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 ตั้งไว้ในถัง ทิ้ง ทิ้ง เอา ไม่เล่น ไม่เล่น ไปอาบน้ำดีกว่าไป
เออ มันต้องรู้ต้อง
นะครับก็โอเคนะครับพี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับ ผมบรรยากาศวันนี้ที่บ้านนะครับ ก็อากาศร้อนมากเลยนะครับผม นะครับพี่น้องก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมก็ มาพบกับผมพี่จ๋านะครับ ผมวันนี้นะครับก็ อยู่ภาคใต้นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ ร้อนสุดๆเลย ผมว่านี่ เกือบถึง 40 องศาได้นะครับผมว่าน่าจะได้ ผมก็ไม่เคยเอาไอ้เทอร์โมมิเตอร์หรือประหลอดเอาไปวัด <laughs> เอาไปวัดนะครับแต่ว่า ดูจากไอร้อนที่มันพัดเข้ามานี่แบบว่าโอ้ยสุดยอดเลยนะครับ ร้อนมากเลยขนาดอยู่ในบ้านนี่แบบว่าร้อนสุดๆนะครับ อยากจะแบบว่าอยากจะไปแช่น้ำตกอ่ะ เย็นๆในทำนองนี้ แต่พอไปอยู่ที่น้ำตกนี่แช่น้ำสัก10 นาทีนี่ก็หนาวอีกนะครับชีวิตของคนเรานี่ไม่มีความพอดีนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นนี่คืออย่าไปซีเรียสมากนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้นะครับ ก็ที่บ้านนะครับ ผมนี่ก็จะรกสักหน่อยนะครับ ผมจะรกสักหน่อย มีนายช่างอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็แกะนู่นแกะนี่แกะนั่นแกะหมดทุกอย่าง นี่ดู มามั่วมายุ่งกับหอยผมอีกแล้วดูนี่ เอารถไฟ เอารถไฟแล้วก็รถไฟของเล่น แกะแกะแกะแล้วก็เอามาแช่น้ำ นี่น่าจะพังแล้ว <laughs> นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ นะครับ ทีนี้ขวางนี้ก็อาบน้ำให้นางพม่า นะครับ นะครับก็มันไปลุยไอไปลุยหญ้าไปลุยป่ามานะครับ ไปลุยหญ้าไปลุยป่ามาเสร็จแล้วก็ช่วงหน้าร้อนนี่คือเห็บมันเยอะนะครับ เห็บมันเยอะ ในป่าในสวนยางนะครับ เมื่อคืนนี่คือผมเดิน เดินตามหลังไป เพื่อนภรรยากรีดยางนะครับ ผมในสวนยางตรงเนี้ยใกล้ๆนี่นี่พี่น้องเห็นไหม เนี่ยในนี้แหละ เสร็จแล้วก็ผมไปเจอกองขยะ ผมก็เก็บเผานะครับพี่น้องเก็บเผาระหว่างร่องยางอ่ะ พอจับถุงขยะนี่แบบว่าโอ้ยเห็บขึ้นมาเป็นร้อยเป็นโอ้ยเป็นร้อย200เลยขึ้นมาติดมือขึ้นมาเลยพี่น้อง ตัวเล็กๆๆๆๆเป็นเห็บลมอะนะครับ ผมก็ พี่น้องคนไหนที่ว่าเดินป่าหรือว่า เข้าสวนเข้าไรนี่ช่วงนี้ระวังเห็บนะครับ ระวังเห็บเห็บเยอะมากเลยนะครับ เห็บลมช่วงหน้าร้อนนี่นะครับ เสร็จแล้วทีนี้หมามันไปวิ่งเล่นในตามในสวนนะครับ หมามันไปวิ่งเล่นตามในสวนเสร็จแล้วก็ไปเจอรังเห็บมันก็ติดมานะครับ พอติดมาปุ๊บนี่ก็มา มาเดินเป็นป้านอยู่ในเนี้ยมาเดินอยู่ในบ้านนะครับ เสร็จแล้วก็มาเล่นอยู่กับลูก เสร็จแล้วทีนี้พอลูกไปเล่นไปกอดด้วย เสร็จเห็บนั่นแหละที่ว่าติดอยู่กับหมา มันก็ติดขึ้นมาเต็มตัวหมดเลยพี่น้อง ผมอาบน้ำให้มาตินเมื่อคืน ผมถูตัวถูตัวถูไปถูมาอุ้ยรอยเห็บทั้งนั้นเลยนะครับรอยเห็บทั้งนั้นเลยที่ว่ากัดแล้วก็มันหล่นแล้วนะครับพี่น้อง นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนี่คือคนไหนที่ว่าเข้าสวนเข้าไร่นี่คือระวังเห็บกันด้วยนะครับ ผมช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ออกไปซื้อไอ้นุ่นมานะครับ ซื้อปุ๋ยซื้อดินมานะครับ ซื้อดิน ไอ้กะว่าจะเอามาใส่ต้นไม้นะครับ เอามาใส่ต้นไม้ช่วงหน้าแล้งพี่น้องดูนี่ต้นไม้นี่ ขนาดต้นไม้อยู่ติดกับ ไอ อยู่ติดกับไอ้ก๊อกน้ำมันนะครับ ไม่ไกลกันเท่าไหร่ดูพี่น้องเหี่ยวตายเลย นี่ ดูฝั่งนู้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เมื่อกี้นี่คือไปซื้อปุ๋ยมานะครับ ไปซื้อปุ๋ยซื้อกากมะพร้าว ซื้อไอ้จำพวกถางมาใหม่ ซื้อดินมาใหม่นะครับ เอามาใส่ให้เขานะครับ ผมไม่งั้นนี่คือ ช่วงหน้าร้อนนี้นี่คือไอ้ดินมันก็ในถางมันก็ถ้ามันนานๆมันก็น้อยไปเรื่อยน้อยไปเรื่อยสิมันก็ มันไม่มีสารอาหารไม่มีธาตุอาหารมันก็ตายไปนะครับ ถึงแม้จะรดน้ำให้มันถึงน้ำก็แล้วแต่แต่ถ้ามันดินมันน้อยหรือไม่มีดินมันก็ตายเหมือนเดิมนะครับ ผมเพราะฉะนั้นนี่คือต้นไม้ช่วงหน้าแล้งนี่คือดูแลยากมากเลยนะครับ ดูแลยากมากนะครับ ผม เสร็จแล้วก็กลับมาถึงเห็นก็ เหี่ยวหมดแล้วนะครับพี่น้อง เหี่ยวหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ผมก็จะช่วยภรรยาจัดนะครับ จะช่วยภรรยาจัดสวนใหม่จัดดินใหม่นะครับ ใส่ดินใหม่ แล้วก็ ไอ้จำพวก ขยะนะครับ ขยะแล้วก็ไอ้ลานหน้าบ้านตรงนี้ต้องเคลียร์ออกต้องเคลียร์ออกหมดเลยนะครับ ผมกลับมาบ้านก็ยังมีงานนะครับ มีงานอยู่เรื่อยนะครับ ผมก็โอเคเขาทำงานไปเรื่อยดีกว่าอยู่เปล่าๆนะครับนอนเล่นนอนหายใจทิ้งไปเรื่อย มันก็เปล่าประโยชน์นะครับ ผมเพราะฉะนั้นนี่คือ ช่วงเวลาว่างอะไรต่างๆนะครับ เราก็ ทำนู่นทำนี่นะครับ ถ้าเหนื่อยเราก็พักนะครับ ผมเพราะว่าเราไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะครับเราทำงานบ้านทำอะไรก็ทำไปเรื่อยนะครับ ผมเหนื่อยตอนไหนก็พักนะครับเหนื่อยตอนไหนก็พักพักหายเหนื่อยแล้วเบื่อเบื่อก็ลุกขึ้นทำต่ออีกนะครับ ผมก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมในการใช้ชีวิตนะครับ ในการใช้ชีวิตในการทำงานในการเป็นอยู่แรงต่าง นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ ผมก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกันนะครับ ผม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เกี่ยวกับข่าวสารการเมืองอะไรต่างๆ ผมก็ได้บอกได้คุยกับพี่น้องกันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผมว่าช่วงนี้นี่เปิดหน้าเฟซปุ๊บ เจอนู่นเจอนี่ เจอข่าวนั่นเจอข่าวนี่นะครับ ก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือการเสพข่าว การเสพข่าวของแต่ละคนนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ใช้สติในการรับชมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออย่าหลงประเด็น อย่าหลงมัวเมานะครับผม กับไอ้ข่าวสารอะไรต่างๆ นะครับ ก็ต้องแยกแยะให้ถูกนะครับผม บางทีนี่คือแต่งปั้นหลอกขึ้นมาก็มีนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คืออย่าไปซีเรียสนะครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็เพื่อเป็นการที่ว่าไม่ห่างหายกันไปนะครับผม ผมก็แวะมาคุยมาพบกับพี่น้อง ให้มันต่อเนื่องกันนะครับผม ให้ต่อเนื่องกันนะครับ เดี๋ยวหาว่ากลับไปบ้านแล้วพี่จ๋าหายไปเลยนะครับผม บางช่วงก็ไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม โอเคครับ ก็พี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผม คนที่ติดตามแล้วก็ฝากกดเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ